สวัสดีครับ เดี๋ยวนี้จะพารับชมนะครับ Toyota Hilux Vigo ปี 2011 นะครับ หน้าตาเดิมหมดเลยนะครับ สติกเกอร์อยู่ L อยู่นะครับ เดี๋ยวรีบรายงานนิดนึง เพจเดิมโรงงานนะครับ ปี 2011 แท้นะครับมอกอยู่ครบ แก้มไม่มีแกะนะครับรางน้ำของซ้ายไม่มีแกะ น็อตไม่มีขยับนะครับ อ่ะดูกันชัดๆเลย ซุ้มซอกเดิม เครื่องสวยแห้งๆนะครับ ยังอยู่เลขคันหน้ายังอยู่สติกเกอร์อยู่นะครับคันหน้าไม่มีแกะนะครับ ติ่งครบ รางฝั่งขวาไม่มีแกะไม่มีขยับนะครับ น็อตขวาไม่มีขยับนะครับ ฝาเดิมโรงงานโตโยต้าแท้นะครับ เดี๋ยวรายงานตัวรถนิดนึงสติกเกอร์มอกอยู่ครบ โดยรวมหน้าตาเดิมเดี๋ยวดูรอบๆตัวรถก่อนนะครับ สีบอลเงินนะครับบอลทองทองออกเงินเงิน เดี๋ยวรีบรายงานนิดนึง Prerunner ปี ยางรอ TE 37ก้านตรงนะครับยางของดันลอปปี 2022 นะครับ ปี 2022 เลยนะครับ ดอกล้นๆคัสซีไม่มีพ่นนะครับดำซุ้มไม่มีพ่นนะครับ สวยจัดคันนี้ ไปให้ดูใต้ท้องกันก่อนนะ มองเห็นไหมครับ เกียร์ขาวๆนะครับ มีท่อเลสมาให้นะครับร่องเห็นไหมครับ ไม่มีพ่นเลยนะครับคัสซีสวยทั้งเส้น นะครับ สวยทั้งเส้น นะครับ เดี๋ยวดูรูปประกอบเอานะครับบันไดล้างให้แล้วขาวๆนะครับ ทรงหล่อมากนะครับ ซุ้มอย่างสวยนะครับสองข้างเลยนะครับ คัสซีอย่างนี้สะอาดจัดๆเลยนะครับ ผิวพรรณก็มีริ้วรอยบ้างนิดหน่อยเดี๋ยวสตาร์ทรถไว้เลยเนอะ เดี๋ยว โอเคสตาร์ทรถได้แล้วนะครับ พวงมาลัยไม่มีช้ำนะครับ เลขไมล์มาอย่างนี้นะครับ หัวเกียร์ไม่มีช้ำมีกล้องถอยหลังมีจอไพโอเนียมีกล้องหน้าให้นะครับ เบาะก็ตึงๆแข็งๆนะครับ เดี๋ยวรายงานหมดเลยเม็ดอาร์คเดี๋ยวดูรูปประกอบนะครับ มีกุญแจให้3ดอกนะครับมี smart gate ให้นะครับ มีให้อยู่ กระจกขึ้นลง บอกไป ขึ้นนะลงนะครับ ขึ้นนะครับ กระจกขึ้นลง4บานครบ รีบรายงานตัวรถนิดนึง ขึ้นลงครบนะครับ เซ็นทรัลล็อกกระจกปรับข้าง เลื่อนได้นะครับโอเคใช้งานได้ปกตินะครับ สวิตช์ไม่มีช้ำนะครับเซ็นทรัลล็อกใช้งานได้ปกติ โอเคเดี๋ยวเปิดแอร์ไว้ด้วยเนอะเย็นๆเครื่องนิ่งๆเงียบๆนะครับมือเดียวป้ายแดงนะครับ ประตูไม่มีแกะนะครับ ประตูไม่มีแกะนะครับ แกไม่มีแกะนะครับไม่ต้องกลัวประตูตะเข็บสวยทุกบานนะครับแผงไม่มีช้ำ ประตูสวยทุกบานสะอาดทุกบานด้วย แม่แรงอยู่ครบนะครับพรมกระดุมทั้งคันเลยคันนี้ พรมกระดุมทั้งคัน นะครับแม่แรงครบนะครับ book service อยู่ครบนะครับอยู่ด้านหน้าผมไม่มีเลอะ เปื้อนนะครับไม่มีนะ เดี๋ยวผมเรียกหลังคาขาวนะครับเม็ดอาร์เดี๋ยวดูรูปประกอบ ตะเข็บล้อมกระบะสวยนะครับเดิมโรงงานนะครับ ทรงหล่อๆนะครับ ไม่มีช้ำนะครับไม่มีช้ำเลย R อยู่ครบนะครับ AR อยู่ครบนะครับตะเข็บสวยนะครับ ไฮไลท์อยู่นี้ครับ ไม่มีบรรทุกหนักนะครับไม่มีบรรทุกหนักไม่มีช้ำด้วย ขอบกระบะไม่มีช้ำนะครับAL อยู่ครบนะครับตะเข็บฝั่งซ้ายเม็ดองเม็ดอาร์คอยู่ครบ กระบะไม่มีช้ำนะครับขอบกระบะ มีกล้องหลังปิดมือเดียวได้สบายนะครับ Hilux Vigo ตัว E นะครับมีกล้องให้นะครับโอเคซ่อนอยู่ตรงนี้ บันไดหลังนะครับสวยๆเงาๆฉ่ำๆนะครับ มีท่อแต่งมาให้ด้วยนะครับ เห็นไหมครับ JTC นะครับ เดินทั้งเส้นเลยนะครับมีหม้อพักดูเพลาดิครับ ดำๆอย่างนี้เลยนะครับ สติกเกอร์เพลายังอยู่ครบนะครับ ยังใสๆอยู่เลยจะสีสวยเส้นใส่ตรงเตงมาด้วยนะครับ เปลี่ยนโช้คให้ใหม่4ต้นนะครับ เจ้าของเปลี่ยนโช้คให้ใหม่4ต้นนะครับด้านหน้าด้วยนะครับ สวยจัดยางอะไรอยู่ครบ กับ Prerunner นะครับมีริ้วรอยตรงนี้นะครับบอกไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมาเดี๋ยวแผงประตูสวยทุกบานนะครับตะเข็บสวยทุกบานเบาะสะอาดตึงๆไม่มีช้ำ นะครับ มีกล้องหน้าแอร์เย็นเจี๊ยบเลย book service อยู่ในนี้นะครับ โอเค เล่มเอกสารพร้อมโอนนะครับมือเดียวไม่เคยโยกย้ายไปที่ไหนนะ แต่เจ้าของเคยถอดป้าย นะครับอันนี้ประตูฝั่งหน้าสวยทุกบานนะครับไม่มีแตกหัก บางคันผมไปดูมาเนี่ยรายงานไม่ตรงรถสวยเดิมจริง แต่ภายในช้ำนะครับนะ รายงานอย่างนี้ไปให้หมดนะครับจะได้ไม่ต้องเสียเวลาคนไกลตำหนิตรงนี้นะครับบอกก่อนนะครับ ยังไม่ได้เก็บนะ ถ้าใครถูกใจก็มาลองก่อนได้นะครับน้ำยาหม้อน้ำถ่ายปกติ ดูกันชัด ไอไม่ออกเครื่องเดินนิ่งเงียบๆนะครับเดี๋ยวคาไว้อย่างนี้เลย เดี๋ยวรายงานยาวๆไปเลยนะครับ รถสวยนะครับเดิมบาง นะครับสีเดิมเกือบทั้งลำ สังกะสีชัดๆ เดี๋ยวเปิดไฟให้ดูด้วยดีกว่ายางสวยๆไม่ต้องกลัว นะครับรถอยู่อำเภอบางแสนจังหวัดนครปฐมนะครับ มาเดี๋ยวบอกรายละเอียดอีกทีหนึ่ง ท่านใดหาใช้อยู่ก็อันนี้เป็นปี 2011 นะครับ เครื่อง 2.5 VN Turbo นะครับ 144 แรงนะครับ เดี๋ยวดูรอบตัวรถนิดนึง ก็มีตำหนิตรงนี้นะครับ คิ้วล้อนะครับ มีกระจกมีไฟด้วยนะครับ รุ่นนี้ตัวสุดท้ายแล้วจะก่อนจะเป็นแชมป์นะครับ ถ้าเป็นตัว 06 ถึง 2010 ตัวนี้ยังไม่มีไฟนะครับ ตัว E จะเป็นแค่คอมเมียมคุม อันนี้เจ้าของเปลี่ยนไฟมาให้นะครับ มีไฟ LED ด้วยนะครับ สว่างตาแตกเลยนะครับ มีตำหนิตรงนี้นิดนึงนะครับ ขอคนรับได้นะครับ รับไม่ได้ไม่ต้องมา ผมจะรายงานอย่างนี้นึง รายงานตรงๆอย่างนี้นะครับ จะได้ไม่ต้องเสียเวลากันเนอะ เดี๋ยวมานู่นมานี่ไม่ตรงกันอีก ผมไม่ชอบนะครับพูดตรงๆเลย ไอไม่ออกนะครับ เครื่องเดินนิ่งๆ เงียบๆ จบๆครับคันนี้ นะหลังคาดูนะครับ ไม่มีลอกล่อน กระจกหน้าโตโยต้าอยู่ครบ เดี๋ยวปิดให้ดูอีกทีนึง ท่านใดหาใช้ก็ Hilux Vigo นะครับ ปี 2011 2.5 VN Turbo นะครับ มือเดียวป้ายแดงนะครับ ย้ำว่ามือเดียวป้ายแดง ใครอยากได้เป็นมือที่2 เอารายชื่อไปใส่ในมือที่2ได้เลยนะครับ รถค่อนข้างจะสีสันเนี่ยให้เลยนะครับ ประมาณ 85% นะครับ บันไดล้างให้แล้ว ยางขัดให้แล้ว คัสซีล้างให้แล้ว ห้องเครื่องล้างให้แล้วนะครับ แทบจะพร้อมใช้นะครับรถ นะครับ แทบจะพร้อมใช้เลยนะครับ กระบะไม่มีบรรทุกหนักนะครับ สภาพนี้เตะตาใครเปล่าผมไม่รู้นะ ลืมบอกไฮไลท์ เจ้าของเปลี่ยนปั๊มเบรกของ Fortuner มาด้วยนะครับ เบรกหนึบเลย เบรกหนึบเลยนะครับ ไม่ใช่ของวีโก้นะ นี่ผมล้างให้มาแล้ว กิ๊บกิ๊บ คันนงคันหน้าใสๆครับ ไม่ต้องกลัว โอเค ที่อื่น รายงานตรงหรือเปล่าผมไม่รู้นะครับ เพราะว่าบางทีผมไปก็เสียความรู้สึกกัน รายงานมาปุ๊บรถเดิม พร้อมเก็บงาน 2-3 จุด แต่จริงๆไปปุ๊บเนี่ยช้ำเลย นะอย่าเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันถ่ายวิดีโอได้แล้วนะครับ เชื่อผม รายงานไปอย่างเงี้ยตรงๆ เดี๋ยวเขารับได้เขาวิ่งมาเองนะครับ ขอคนรับได้นะครับ คนรับไม่ได้ไม่ต้องมานะครับ ฝากเบอร์ติดต่อหน่อยนะครับ 0846486283 นะครับอาร์เทสให้แล้วซื้อมาจากเจ้าของนะครับ ถ้าใครดูโปรไฟล์ผมนะครับ คันนี้ผมซื้อมาจากเจ้าของแท้ๆนะ ไม่ได้ไปซื้อที่อื่นมาขายนะครับ แล้วบอกว่าเป็นรถบ้าน อันนี้คือรถบ้านแท้ๆเลยนะครับ ท่านใดหาอยู่ก็ฝากเบอร์ติดต่อนะครับ 0846486283 นะครับ อาร์ตเทสให้แล้วนะครับ รถอยู่อำเภอบางแสนจังหวัดนครปฐมถูกใจแล้วมาลองนะครับ ไม่ถูกใจดูวิดีโอ อย่างเดียวนะครับ แล้วเอาไปเปรียบเทียบกันเอาเองแต่ละคันนะ ไม่ซื้อผมไม่ได้ว่านะครับ ไม่ได้ซื้อกับผมผมไม่ได้ว่าเอาไปเป็นแนวทางของคุณเองได้เนอะ โอเค ฝากไว้หน่อยนะครับ ขอบคุณมากครับ